สวัสดีค่ะก็วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ10 อันดับ LPS ที่เราชอบนะคะ ค่ะงั้นเดี๋ยวยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ตัวแรกนะคะก็คืออันดับที่1นะคะก็คือ ลิลลี่นะคะ นี่ เราจะไล่ตั้งแต่1ไปถึงอันดับ10นะคะ ที่เราชอบนะคะก็คือมันสวยนะคะ มีสร้อยคอมาดูเหมือนกับเป็นคุณหนูคุณนายอะไรอย่างนี้นะคะ คือเล็บเราคือเราเล็บไอ้นั้นเล็บเราเป็นดอกนะคะ คือไอ้คำว่าเล็บเราเป็นดอกนี่คือไม่ใช่คำหยาบอะไรนะคะ คือเราเป็นคนที่ไม่ชอบกินผักผลไม้นะคะพอเราไม่ชอบกินผักผลไม้มันก็จะเกิดเป็นอย่างนี้นะคะ คือเกือบทุกนิ้วเราเป็นอะนะคะ ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็จะ ไม่ทำไม่ได้นี่นะคะนี่มันแบบน่ารักเหมือนสปริงเกิลเลยอะ เสียงเดินก็โอเคมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูอันดับ2กันเลย อันดับ2นะคะก็คืออันนี้นะคะ ก็คือเป็นแมวนะคะชื่อว่าเจสสิก้านะคะ ก็คือจะเป็นตัวสีม่วงอ่อนๆนะคะ แล้วก็หูก็จะมีเป็นสีม่วงเข้มนะคะ ตรงคอก็จะมีสร้อยคอนะคะ แต่ถอดไม่ได้นะคะ ตัวนี้ถอดหัวไม่ได้นะคะ ป่าไม่แน่ใจแต่เราไม่กล้าถอดนะคะ แล้วก็ตรงเท้านะคะก็จะมีนี่ เป็นสีม่วงๆนะคะ แล้วก็เป็นของแท้นะคะ เป็น LPS รุ่นใหม่นะคะ นี่ก็เป็นลายเส้นนะคะ ไปดูตัวอันดับที่3กันเลยค่ะ อันดับที่3นะคะก็คือนี่นะคะ คือเป็นกวางเรนเดียร์นะคะ กวางเรนเดียร์นะคะ เราตั้งชื่อมันว่าอะไรอะ เราตั้งชื่อให้มันว่าชามิงนะคะ บางตัวเราก็จำชื่อ LPS ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมีเยอะนะคะ ก็เป็นของแท้นะคะ รุ่นใหม่นะคะ มี LPS นี่ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นลายเส้นนะคะ เสียเดินโอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวไงเราไปดูอันดับที่4กันเลย อันดับที่4ของเรานะคะก็คือ Pink Cake นะคะ ถ้ากล้องสั่นก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ กล้องสั่นเยอะมากเลยเพราะว่าเราชอบเอามือไปโดนนะคะ ค่ะที่เราให้ Pink Cake มาเป็นอันดับที่4นะคะ คือเราชอบนะคะ คือมันสวยนะคะ เหมือนกับคุณหนูคุณนายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันก็เป็นของแท้ด้วย นะคะ นี่ก็เป็น LPS นะคะ ก็ลายเส้นนะคะ ถอนหัวไม่ได้นะคะ คือใช้เดินก็ได้นะคะ แต่ว่าจะเดินแบบในท่านั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูสวยเป็นคนละอย่างดีคนละอย่างนะคะ ค่ะนั้นเดี๋ยวยังไง งั้นเดี๋ยวยังไงเรามาดูอันดับที่5กันเลยค่ะ อันดับที่5ของเรานะคะ ก็จะคือเทียร่านะคะ คือคลิปที่เรา ที่คลิปละครนะคะ เรื่องแก้เรื่องสอบตกนะคะ ที่เราเปลี่ยนเป็น ครีมเค้กนะคะ คือเราจำชื่อไม่ได้นะคะ เราก็เลยแก้ไขสถานการณ์ไปก่อนนะคะ ก็เลยตั้งชื่อว่า ครีมเค้กนะคะ ตอนนี้เราจำได้นะคะว่ามันชื่อว่าเทียร่านะคะ ค่ะงั้นยังไงเราไปดูตัวต่อไปกันเลย อันดับที่ 6 นะคะก็คือโรสนะคะ นี่ อุ้ย นี่นะคะคือเราชอบนะคะ เพราะว่าตัวมันสวยนะคะ แล้วชอบขาตรงนี้มันนะคะ มันเหมือนกับสปริงเกิลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันน่ารักนะคะ มีดาวตรงนี้ด้วย ก็หูตรงนี้มันลอกๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็เป็นของแท้นะคะ ที่เรารีวิวมานี้ของแท้กับหมดเลยนะคะเนี่ย ไม่แน่อาจจะของแท้หมดเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวก่อนเอาแล้วเส้นไม่มีหรอ ของแท้นะคะ แต่ไม่มีลายเส้น ค่ะงั้นเดี๋ยวไงเราไปดูตัวต่อไปกันเลย เสียเดียวโอเคเลยนะคะเนี่ย ค่ะอันดับที่ 8 ไม่ใช่มั้งคะเอ้ยอันดับที่ 7 นะคะ เมื่อกี้เบลอนะคะ อันดับที่ 7 ค่ะก็เราชอบมาน้ำเป็นอันดับที่ 7 นะคะ คือมันน่ารักนะคะดูสิ แล้วตัวสีสันมันสวยมากเลย แถมเป็นรุ่นเก่าด้วยนะคะ LPS โฟกัสสิ โฟกัสละ ไม่โฟกัสนะคะ ถ้า วันศุกร์เสาร์อาทิตย์คือเราไม่ได้ลงคลิปนะคะ คือคุณครูที่โรงเรียนเรานะคะ สั่งการบ้านตอนปิดเทอมนะคะ แบบเยอะมากๆเลยนะคะคณิตอังกฤษภาษาไทยโอ้ยหลายอย่างนะคะ ประวัติด้วยนะคะ ก็หลายอย่างนะคะ แถมวันอังคารนะคะ แถมเราก็กลับบ้านพ่อด้วยนะคะ แล้ววันอาทิตย์นะคะ เราก็ไปสุโขทัยนะคะ ไปทำไมเหรอ ไปเที่ยว <laughs> นะคะ แล้วก็ไปสุโขทัยไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวเมือง ประวัติศาสตร์สมัยเมื่อก่อนนะคะ ก็โอเคค่ะ นี่นะคะคือตามันน่ารักมากๆเลยนะคะค่ะงั้นเดี๋ยวยังไงเราไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวอันดับที่ 8 นะคะ ก็คือ หนูนะคะ เราชื่อว่าเมเราตั้งชื่อว่าให้เมนี่นะคะ ชอบนะคะ คือมันน่ารักดีนะคะค่ะงั้นก็เป็นของแท้ด้วยนะคะ รุ่นใหม่นะคะ ก็นี่ก็เป็นลายเส้นนะคะ อยู่สตูนเลย <laughs> อยู่สก้นเลย ค่ะงั้นเดี๋ยวยังไงตอนนี้เรารีบแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวยังไงเราไปดูอันดับที่ 9 กันเลยนะคะ แม่เราเรียกแล้วนะ อันดับที่ 9 นะคะ ก็คือเบอร์หนาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่เราขอตั้งชื่อว่าเบอร์หนาแล้วกันนะคะ ก็เป็นของแท้นะคะ เป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็มี แล้วก็มีอันนี้นะคะ คือมันคืออะไรไม่รู้แต่เราจะชอบเอามาเป็นขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำให้กับ LPS ตัวนี้นะคะแล้วเราก็ชอบติดไว้อย่างนี้นะคะ แลบลิ้นด้วยน่ารักนะคะ ก็เป็นหมาสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็นของแท้นะคะ LPS รุ่นใหม่นะคะ แล้วก็นี่ก็แบบนี่ <laughs> โอ๊ยลิ้นพัน แล้วก็นี่เป็นของแท้นะคะ ลายเส้นนะคะ ค่ะ นั้นเดี๋ยวยังไงเราไปดูอันดับที่ 10 กันเลย เย้ อันดับที่ 10 นะคะก็คือหมีโคอาลานั่นเองนะคะ เย้ก็คือชื่อว่ากุหลาบนะคะ แต่เป็นของไม่แท้นะ นี่นะคะเป็นของไม่แท้นะคะ คือมันน่ารักนะคะ เราก็เลยจัดอยู่เป็นอันดับที่ 10 นะคะ ค่ะ งั้นสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายอ้อวันนี้นะคะแล้วก็ช่วงบ่ายนะคะ เราก็จะลงคลิป DIY อะไรนะคะ เราก็จะลงคลิป DIY นะคะ แต่เรายังจะไม่บอกนะคะว่าเราจะ DIY อะไรนะคะ เราจะมาบอกให้ทุกคนเซอร์ไพรส์กันเอาเองนะคะ งานสำหรับวันนี้เราไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไปเจอกันนะคะ บ๊ายบาย